อีกคำถามหนึ่งที่อยากถามพี่โพมากๆเลยคือหนูดีคิดว่าเวลาที่อย่างผู้หญิงอย่างเราอะเราไปเจออะไรใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันดีกับสุขภาพมันจะทำให้ตัวเราอายุยืนเราก็อยากให้แฟนเราอายุยืนตามไปด้วยเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันตอนแก่ๆเนาะเพราะเราก็คิดเองว่าผู้ชายเนี่ยอายุเฉลี่ยก็น้อยกว่าผู้หญิงประมาณสิบปีอยู่แล้วถ้าปล่อยให้เขากินอะไรตามใจเขาเนี่ยเดี๋ยวเขายิ่งตายทิ้งเราไปเนี่ยแก่ๆเราก็ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยผู้หญิงก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากกดดันให้ผู้ชายอ่ะหันมากิน plant-based หันมากินไม่ใช่แค่เพื่อตัวเขาอย่างเดียวเพื่อเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวหนูดีตอนที่เริ่มกินเนี่ยเออหนูดีเริ่มกินในปี สองพันสิบเจ็ด เดือนตุลาคมเป็นกินเจ เนาะเพราะเหตุผลไม่ใช่เพื่อสุขภาพแต่เพื่อทรัพยากรธรรมชาติคืออาหารจากปศุสัตว์อ่ะมันทำร้ายโลกมากมันใส่ pressure หรือใส่แรงกดดันลงไปบนระบบที่อ่อนไหวมากระบบนิเวศที่อ่อนไหวมากนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับหนูดีอ่ะคือหนูดีตัดหมดโดยไม่สนสุขภาพตัวเองเลยเพราะเราไม่อยากตัดไม้ทำลายป่าคือเมื่อก่อนหนูดีเชื่อมโยงไม่ได้ว่าอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์มันเกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าแต่พอหนูดีเห็นทั้งหมดตามที่นักนิเวศวิทยาเนี่ยค่ะเขาได้อธิบายไว้ว่าโอ้โหปศุสัตว์เนี่ยมันตัดไม้ทำลายป่าจริงๆมันเคลียร์พื้นที่จากป่าดงดิบอันอุดมสมบูรณ์เนี่ย ไปปลูกอาหารสัตว์ไปปลูกข้าวโพดไปปลูกถั่วเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นข้อมูลพวกนี้มันปฏิเสธไม่ได้เพราะมันมีการ document กันไว้โดยปฏิเสธไม่ได้หรืออย่างนักนิเวศวิทยาบางคนก็บอกว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของป่าอเมซอนถูกตัดออกเพื่อเคลียร์พื้นที่ไปเลี้ยงปศุสัตว์และปลูกอาหารให้ปศุสัตว์หนูดีเห็นแบบนี้เนี่ยคือหนูดีหยุดเลยฉันไม่สนว่าฉันจะขาดสารอาหารฉันไม่สนอะไรใดทั้งสิ้นร่างกายฉันถ้าตายก็ตายไปฉันไม่อยากหล่อเลี้ยงร่างกายนี้ด้วยการทำลายโลกหรือทำลายบ้านที่เราอาศัยอยู่เนาะเพราะฉะนั้นตัวหนูดีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เดือนตุลาคมก็ไปกินอะไรเริ่มเริ่มช่วงกินเจเนาะนี่หนูดีก็ย้อนกลับไปนะเดี๋ยวต้องถามพี่โพว่าตัวพี่โพในฐานะพูดง่ายๆคือพี่โพถึงเป็นแฟนหนูดีแต่พี่โพก็เป็นคนนอกพี่โพไม่ได้อาศัยอยู่ในสมองหนูดีหรือในร่างกายนี้ที่จะต้องมาตัดสินใจทุกอย่างเหมือนหนูดีหนูดีก็ไปก่อนละเนาะก็ไปถามเดี๋ยวต้องเดี๋ยวจะถามพี่โพว่ากินเจช่วงนั้นพี่โพได้กินด้วยหรือเปล่านะคะเพราะมันก็นานแล้วเนาะแล้วก็หลังจากนั้นดีก็ไม่รู้จะกินอะไรมางุมมางาระแล้วในที่สุดก็ไปเรียนที่เนี่ยกุมภาพันธ์สองพันสิบแปดเราก็ไปเรียนที่อเมริกาด้วยกันนะคะดีก็เริ่มต้นแล้วว่าเราเราไม่ถอยละเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยเส้นทางอันนี้ถ้าเราต้องกลับไปกินเนื้อสัตว์หรือซีฟู้ดหรืออะไรเนี่ยขอให้มันเป็นภาวะจำเป็นจริงๆนะคะแต่เราจะลดให้ได้มากที่สุดเส้นทางหนูดีเป็นแบบนั้นในฐานะปัจเจกบุคคลคนหนึ่งละกันพี่โพก็เป็นปัจเจกอีกคนหนึ่งที่บังเอิญเรามาเป็นแฟนกันเนี่ยอยากถามพี่โพว่า หนูดีอะจากที่ดีตัดสินใจแบบนี้หนูดีเคยไปกดดันไปบังคับไปขู่เข็นไปประนามไปเลเบลพี่โพมั่งหรือเปล่าเพื่อกรรโชกให้พี่โพมากินแบบหนูดีเนาะเส้นทางของพี่โพจากตุลาคม สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย จากสิ่งที่มันไปจากหนูดีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างและความรู้สึกพี่กับการเปลี่ยนแปลงของหนูตรงเนี้ยมันเป็นยังไง
คือหนูดีเขาดีมากในในด้านที่ว่าเขาไม่ได้กดดันว่าผมจะต้องทานแบบเขานะจะจะต้องอย่างนี้อย่างโน้นอะไรทำไมยังทานเนื้ออยู่ล่ะอย่างนี้โน้นนั่นเขาไม่เคยพูดเลยครับ คืออันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็หันมาอยากจะทานอันเนี้ยมากขึ้นเพราะว่าเมื่อไหร่ถ้ามีโดนคนกดดันว่าเอ้ยอยากกินอันนี้สิหรือต้องกินอันนั้นสิอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเออคือเราไม่เราไม่อยากทำแล้วอะเพราะมันมันเหมือนมันมันไม่สบายใจที่จะทำแล้วล่ะแต่หนูดีเขาดีมากในในด้านที่ว่าเขาไม่เคยเลยครับคือเวลาสมมติออกไปทานด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมช่วงแรกๆนะฮะผมก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาทานเขาก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวที่แบบไม่ใส่เนื้อแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทานกันไปไม่มีอะไรเราก็คุยกันถึงเรื่องอื่นเขาไม่มานั่งแบบชี้ว่าเนี่ยเธอทานเนื้อสัตว์แล้วมันไม่ดีนะเนี่ยมันอะไรคือข้อมูลมันรู้อยู่แล้วในหัวแต่ว่าคือแต่ละคนน่ะ คือเขาอะให้เวลา ในการปรับตัวของแต่ละคนมันต่างกันออกไปนะบางคนก็ปรับตัวได้เร็วบางคนก็อาจจะใช้เวลาไหนอะไรเงี้ยซึ่งในที่สุดแล้วอะครับคือมันรู้อยู่แล้วว่าการทานเนื้อลดเนื้อสัตว์ให้มากที่สุดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ดีมากซึ่ง เอ่อเราก็จะพยายามทำไปในในเพสของเราเองเนาะแล้วมันก็ทำได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วมันช่วยได้มากเลยกับการที่ไม่มีแรงกดดันจากเนอะอีกฝ่ายหนึ่งว่าเธอจะต้องทำในเพสอันนี้ต้องต้องงดเลยต้องอย่างนี้อย่างงดอย่างนั้นอะไรซึ่งมันทำให้เราเราเปิดใจกว้างมากขึ้นนะครับ
ใช่ อันนี้หนูอยากจะฝากถึงผู้หญิงทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้ผู้ชายในชีวิตคุณที่เขาอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม จะเป็นลูกที่เราคิดว่าเราบังคับได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วลูกเนี่ยจะบังคับไม่ได้เนาะ โดยเฉพาะลูกชาย แล้วก็แฟนนะคะ หรือว่าสามีหรือคุณพ่อของเราเนี่ยค่ะ คือหนูดีสำหรับหนูดีหนูดีปักธงในชีวิตตัวเองว่าเออเราอยากลดให้มากที่สุด แต่ว่าแฟนเราถ้าเขาจะกินอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไร ถ้าจะให้หนูดีซื้อมาฝากหนูดีซื้อได้ หนูดีไม่ได้รู้สึกว่าขัดใจอะไร เพราะว่าเขาก็เป็นปัจเจกอีกคนนึงที่เขามีวิธีการคิดชุดความคิดระบบความคิดของเขาในแบบของเขา หนูดีคิดว่าถ้าเราจะเป็นแฟนหรือเป็นสามีภรรยากันน่ะเราต้องเคารพแบบที่เขาเป็น เพราะเขาก็เคารพเขาไม่เคยมาพูดว่าหนูดีกินแค่พืชคือแบบ you you ไม่โอเค you แบบทำให้คือหนูดีมีเพื่อนสนิทมากๆคนหนึ่งที่เป็นคนเกาหลีอ่ะโหนางก็ประนามหนูดีว่าเธอจะกินแต่พืชเธอจะกินวีแกนเธอทำให้ทุกคนลำบากใจนู่นนี่นั่นหนูดีก็ตามใจนางอ่ะนางอยากชวนไปกินเนื้อดีก็ไปตอนหลังนางสบายใจละนางรู้สึกว่าหนูดีไม่ได้ไปไปกดดันอะไรตอนหลังเขาก็ offer เองเอามาเกาหลีหนหน้าเดี๋ยวฉันพาไปกินวีแกนดีก็บอกไม่เป็นไรเอาที่เธอสบายใจ คือทุกอย่างอยากให้ทุกคนในโลกใบนี้อยู่กันแบบสบายใจนะคะอยู่กันแบบมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ก่อนส่วนเรื่องอาหารเรื่องอะไรอ่ะเราทำค่อยๆทำในรูปแบบของเราเองแต่หลักการคือรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือในคู่ไว้ก่อนสำคัญที่สุดโลกอ่ะเขาก็จะเป็นไปตามสไตล์ของโลกอ่ะใช่ไหมถ้าในที่สุดระบบนิเวศมันต้องล่มสลายทั้งหมดมันก็ต้องล่มสลายเราทำอะไรไม่ได้เพราะล่มสลายมันก็จะถูกสร้างและฟื้นฟูขึ้นมาใหม่มันเกิดแบบนี้หลายครั้งหลายรอบแล้วในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้โลกก็จะยังคงดำรงอยู่ต่อไปจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่รูปแบบนั้นแต่ตัวเราเองถ้าบังเอิญเราเห็นเราอยากเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราสบายใจที่ตัวเราอย่าไปกดดันคนข้างๆอันนี้หนูดีคิดว่าสำคัญที่สุดเนาะแล้วก็เราเริ่มทำในชีวิตเราไปก่อนถ้าเขาอยากกินกับเรามื้อไหนมันดูน่ากินกินด้วยกันถ้าเขาเห็นแล้วดูไม่น่ากิน เขาก็ไม่ต้องกินเราก็กินของเราเองเพราะเราก็ไม่ได้ทำอร่อยทุกมื้อใช่ไหมคะมันก็มีมื้ออร่อยไม่อร่อยพอถามมาถึงตรงนี้ต้องถามพี่โพอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญมีอะไรบ้างในสองปีกว่าที่ผ่านมาที่พี่โพกินหนูดีคือจะขอพี่โพว่าพี่โพไม่ต้องชอบก็ได้แต่อย่างน้อยพี่โพลองหนึ่งคำมีอะไรที่พี่โพลองไปหลายคำลองกี่ครั้งพี่โพก็โอ้ยฉันรับไม่ได้กับอาหารวีแกน plant-based จานเหล่านี้พี่พูดได้เต็มที่เลยว่าอะไรที่พี่ไม่ชอบไม่ต้องกลัวพี่อันนี้ไม่ไม่ห้ามเลย
สิ่งหนึ่งที่พี่ลองหลายหนแล้วเนาะแต่ก็ยังทำใจให้ชอบไม่ได้ก็คือเทมเป้
ใช่ไหมเทมเป้นี่ไม่เอาเลยใช่ไหม
ใช่ เทมเป้นี่ก็จะมีกลิ่นที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวมาก มันเป็นกลิ่น
เหมือนอะไรคะพี่บอกไปไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจพี่เปรียบเทียบว่าอะไรจ๊ะ
โดยส่วนตัวแล้วคิดว่ามันเหมือนกลิ่นถุงเท้า อับ <laughs> ชื้น <laughs> แต่ว่ามันก็แล้วแต่นะครับเพราะเทมเป้หลายเจ้า ก็กลิ่นไม่เหมือนกันนะบาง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 คนก็ทำมากลิ่นน้อยบางคนก็ทำมากลิ่นมากถ้าทานเทมเป้สดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่
เทมเป้อายุน้อยเทมเป้อ่อนเยาว์อ่ะไม่เกินห้าวันเจ็ดวัน
อ่า เทมเป้อ่อนเยาว์ ใช่แต่ปรากฏเทมเป้ที่มีประโยชน์ที่สุดก็เป็นเทมเป้อายุเยอะถูกว่าที่ว่าต้องหมักไว้
ต้องเป็นเป็นยุคเป็นเป็นรุ่นอูมามิอ่ะ
อ่าเป็นเป็นรุ่นที่หมักไว้เยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นกลิ่นมันก็จะแรงหน่อยแต่ว่าเทมเป้ก็เป็นอะไรที่คิดว่าลองมาหลายหนแล้วแล้วคิดว่ามันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สำหรับพี่
ใช่ไหม
นะแต่ว่าหลังจากอยากจะอยากจะเพิ่มนิดนึงก็คือว่า หลังจากที่เริ่มทาน plant based อาจจะหลังนู้ดีหน่อยนึงแต่ว่าหลังจากเริ่มทานมาเป็นปีนะครับ ก็มันมันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงจริงๆเนาะเอ่อบางครั้งเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจนกว่าเราหันกลับไปทานแบบเดิมซึ่งมีบางช่วงที่ พี่ก็ทาน plant based นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ซื้อเนื้อสัตว์เข้ามาในบ้านแล้วก็บังคับให้ตัวเองทาน plant based ก็คือเพราะฉะนั้นก็ทาน plant based อยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งพี่ว่า มีช่วงออกไปข้างนอกที่ไปทานก๋วยเตี๋ยวหรือไปทานซูชิหรืออะไรแต่ว่าน้อยมากยิ่งช่วงโควิดเนี่ยยิ่งไม่ได้ออกจากบ้านเลยเพราะฉะนั้นแทบจะทาน plant based เกือบแบบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับเป็นเวลาเป็นเดือนๆ ทีนี้เนี่ย
ยกเว้นเวลาพี่พ่ายแพ้แล้วไป ซี เอฟ ไข่ปลาหมึกมา
อ่า ซี เอฟ ไข่ปลาหมึกก็มีช่วงหนึ่งที่แบบไม่ไหวแล้วแบบอยากกินปูพอดีไม่รู้ Facebook ดักฟังหรืออะไรไม่รู้นะแบบพอพูดถึงปูปุ๊บนี่โฆษณาแพปูอะไรขึ้นมาเต็มหมดเลย <laughs> ในที่สุดก็
แล้วเป็นยังไง
<laughs> ก็ก็สั่งปูมามื้อหนึ่งเอ่อโลหนึ่งหรือไงเนี่ยวันนั้นคือรู้สึกว่าไม่ได้ทานมานานมากแล้วก็ทานไปปูนี่สองสามตัวหรืออะไรทักอย่างแล้วมีปลาหมึกด้วยแต่ปรากฏว่า หลังจากที่ทานไปประมาณสองชั่วโมงอะครับ มันรู้สึก ไม่สบายตัวอย่างมากๆเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคือทานปูโลนึงนี้แบบปกติมากเนอะรู้สึกว่าเอ้ยเอออิ่มอร่อยมีความสุข แต่หลังจากที่วันนั้นทานไปอ่ะรู้สึกเลยว่ามันอึดอัดมากมันอึดอัดมันหนักมันอึนมันมันไม่หัวมันไม่ใสเหมือนแบบเหมือนที่เคยเป็นมา มันทำให้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยตอนที่เราทาน plant based เนี่ยสมองเราเนี่ยมัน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  flow มากตัวเบามาก แล้วก็ มันสบายอ่ะคือมัน ตอนแรกที่เราเปลี่ยนมาทาน plant-based จะรู้สึกว่ามันไม่อิ่มมันโหวงๆแต่จริงๆแล้วความรู้สึกนั้นน่ะเวลาเราชินกับมันน่ะมันเป็นความรู้สึกที่เบาสบายแล้วก็ปลอดโปร่งมากแล้วเราจะไม่รู้จักไม่ไม่รู้ถึงคุณค่าของความรู้สึกอันเนี้ยจนกว่าเราหันกลับมากิน เนื้อสัตว์หรืออาหารทะเลหรืออะไรที่มันหนักเนื้อหนักไขมันแบบนั้นอีกครับ
อืมใช่ อันเนี้ยหนูดีอยากจะขอถามพี่โพเสริมนิดนึงเลย เพราะว่าพี่โพอะค่ะเป็นคนที่นั่งวิปัสสนาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเขาทำได้เนี่ยค่ะเรียกว่าแทบจะทุกวันในชีวิตเขาเนาะยกเว้นมีเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยพี่โพก็จะนั่งวิปัสสนาหนึ่งชั่วโมงตอนเช้าหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน ทีนี้เนี่ยค่ะเวลาที่นั่งวิปัสสนาเนี่ยแบบที่พี่โพนั่งคือเขาจะสังเกตเวทนาบนร่างกายหรือว่า body sensations นะคะซึ่งมันทำให้เขาว่าค่อนข้างละเอียดมากขึ้นกับการที่จับสัญญาณต่างๆบนร่างกาย หนูดีอยากให้พี่โพแชร์สักนิดนึงว่า พี่ได้สังเกตร่างกายตัวเองตอนที่กินพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย กับตอนที่กินเนื้อสัตว์หรือซีฟู้ดเนี่ยร่างกายพี่มีการตอบสนองแตกต่างกันไปยังไงบ้างไหมคะ
อืม มันแปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ทำการทดลองพิสูจน์กับตัวเองหลายหนแล้วเหมือนกันว่าตอนช่วงที่เราทานเน้นพืชเป็นระยะเวลานานๆนะครับคือ ความรู้สึกของเราเนี่ยเวลาเราเราดูความรู้สึกในร่างกายของเราอะนะครับบนร่างกายของเรามันจะเกิดความรู้สึกที่มันละเอียดแล้วมันจะแบบละเอียดนุ่มแบบ soft แบบไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ ที่สงบนะฮะเป็นเอ่อเป็นละเอียดมันจะไม่ค่อยมีอะไรขึ้นมามากเท่าไหร่ แต่เวลาช่วงไหนที่ทานเนื้อสัตว์ถึงกลับมาทานแบบซีฟู้ดอะไรเงี้ยอ่าวันหนึ่งที่แล้วแล้วแล้วเรามานั่งมันจะรู้สึกมันจะรู้สึกทันทีถึงความแตกต่างครับก็คือมันจะเกิด อันที่แรกที่รู้สึกก็คือร้อนมันร้อนนั่งแล้วร้อนทั้งๆที่แบบบางครั้งอาจจะเปิดแอร์นะครับเย็นแต่ว่าคือนั่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความร้อนเหงื่อออกด้านหลังรู้สึกถึง ความรู้สึกที่มันไม่ไม่ ไม่ไม่ smooth อ่ะคือมันจะมีแบบ ความร้อนหรือความอะไรที่มันปะทุขึ้นมาบนร่างกายตามจุดต่างๆนะครับคือมันรู้สึกได้เลยถึงความแตกต่าง บางครั้งบางครั้งถ้าเราทานสมมติทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีมีวันนั้นที่แบบ พี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาฝากเราอะเนอะก็ทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อไปก็อ่ะโอเค
พี่สาวเราซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาฝาก
ทานไปโอ้วันนั้นนี่คือเวลานั่งเนี่ยคือทั้งร้อนทั้งรู้สึกว่า มันวูบวาบอะครับวูบวาบวูบวาบไปทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย
แล้วมันจะเหมือนกิจกรรมเหมือน ready for action อะที่ว่า
ใช่มันมันจะตื่นมากมันจะตื่นมากมันจะไม่แบบมันจะไม่นิ่งมันจะไม่แบบคือเวลาถ้าทาน
อืม
ถ้าทานพืชมาเยอะๆแล้วเวลานั่งอะครับมันจะรู้สึกว่าเออใจมันสงบง่ายมาก แล้วก็มันสามารถโฟกัส ที่จุดต่างๆของของร่างบนร่างกายเราเพื่อจะรับรู้เวทนาเนี่ยครับได้ง่ายแล้วก็มันไม่ค่อยหลุดแต่วันไหนที่ทานเนื้อสัตว์นะครับอย่างเช่นวันนั้นที่ไปทานเกาเหลาทานก๋วยเตี๋ยวมาเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเลยล่ะวันนั้นอืม
เนื้อวัวเลยอ่ะเออรู้สึกเลยว่ามันโฟกัสยากแล้วก็มันจะเกิดแบบ ความรู้สึกวูบวาบอะแบบบนตัวมันโผล่ตรงนี้โผล่ตรงนั้นความรู้สึกร้อนคือมันก็แปลกมาก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับผมแล้วก็สามารถ repeat ได้เนาะกลับไปกลับมาไม่ทานก็โอเคกลับมาเหมือนเดิมวันไหนทานอีกอ่ะมันก็เกิดอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันเกิดจากปริมาณเนื้อสัตว์ที่เราทานเข้าไปครับ
อืมสิ่งที่หนูดีพบแล้วคิดว่าประหลาดมากคือเหมือนกันเลยค่ะคือวันไหนที่มีการไปกินเนื้อสัตว์มาเนื่องจากว่าเรามีโอกาสได้นั่งวิปัสสนาเนาะก็จะเห็นว่าถ้ากินเนื้อสัตว์เนี่ยอันนึงที่หนูดีรู้สึกมากๆเลยคือมันจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นมันจะเหมือนมี activity เกิดขึ้นเยอะมากในร่างกายอะซึ่งความร้อนนะมันมันน่าจะเหมือนก็เลยเข้าใจว่าทำไมคนจีนหรือว่าบางตำรา แพทย์โบราณอ่ะเขาจะบอกว่าเนื้อสัตว์เป็นหยางคือมีความเป็นธาตุไฟมีความร้อนมีอะไรติดมาแต่อันที่ดีคิดว่ามีแน่ๆกับร่างกายดีก็คือมันรู้สึกเหมือนอยากจะทำอะไรเหมือนมันพร้อมจะทำอะไรแล้วบางทีเรากินอาหารเน้นพืชพอนั่งวิปัสสนาก่อนนอนนะคะเราจะรู้สึกสงบแล้วก็เตรียมที่จะเข้าสู่การนอนหลับแต่ว่าถ้ามีเนื้อสัตว์เข้ามาเป็นอาหารมื้อเย็นวันนั้นเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าเรายังอยากออกไปทำอะไรอยากที่จะทำกิจกรรมอยากจะทำ เนาะไม่ได้อยากจะรู้สึกว่าเข้าสู่การพักผ่อนหรือความสงบซึ่งก็คิดว่าอันนี้ไม่ได้มีดีมีเสียไม่ได้บอกว่ากินเนื้อสัตว์แล้วมันแย่ว่าร่างกายที่มันพร้อมจะมี action หรือพร้อมจะทำอะไรเป็นร่างกายที่แย่แต่แค่สัมผัสได้เลยถึงความต่าง ว่าร่างกายที่โหลดพืชกับร่างกายที่โหลดอาหารจากสัตว์น่ะมันทำให้ใจเราต่างไปชุดความคิดเราต่างไปปฏิกิริยาเคมีในร่างกายมันต่างไปจริงๆเนาะก็อยากให้ทุกทุกคนลองสังเกตนะคะไม่ได้บอกว่ามาเรียนคลาสนี้เราต้องกินพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคุณลองสังเกตร่างกายตัวคุณเองว่าคุณนะคะมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างแล้วคุณ repeat ซ้ำไปซ้ำมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแล้วดูว่ามันได้ผลเหมือนกันทุกครั้งไหม ก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีนะ
อืมแล้วในด้านของอารมณ์อะหนูดีคิดว่าไงมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ในด้านของอารมณ์ของหนูดีอะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างในความรู้สึกหนูดีนะมากแต่อาจจะไม่ได้มาจากการปฏิกิริยาชีวเคมีที่มาจากการกินพืชอย่างเดียวแต่มันทำให้ใจหนูดีอะเปลี่ยนไป จากความคิดด้วยนะ เพราะเมื่อก่อนอะหนูดีคิดว่าอย่างหนูดีเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายอะค่ะเวลาอ่านนิยายอะในการที่เราจะเชื่อว่าพระเอกนางเอกทุกอย่างอะมีตัวตนอยู่จริงอะมันจะต้องเกิดปฏิกิริยาในหัวเราอันนึงก็คือเรียกว่า suspension of disbelief suspension of disbelief ก็คือหยุด suspense ก็คือหยุด disbelief คือไม่เชื่อคือหยุดการที่ไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะคิดว่านางเอกนางเอกร้องนางเอกพระเอกร้องห่มร้องไห้ไปกับชีวิตเขาได้เราต้องเชื่อก่อนว่าเขามีตัวตนจริงๆแล้วเราต้องหยุดที่จะไม่เชื่อว่าเขาไม่มีตัวตนไม่งงเนาะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งนี้เกิดขึ้นเวลาดีกินเนื้อสัตว์ในอดีตคือเมื่อก่อนน่ะหนูดีจะเคยเห็นคลิปแม่ไก่โดนฆ่าลูกไก่โดนฆ่าเหมือนแบบจะมีพวกชาววีแกนน่ะเขาชอบมาโชว์วิดีโอในแถวมหาลัยหนูดีสมัยดีเรียนที่อเมริกาพอเห็นทีนึงหนูดีก็จะเสียใจตกใจร้องห่มร้องไห้แล้วก็หยุดกินเนื้อสัตว์ไปพักหนึ่งแต่หยุดกินไปสักพักก็กลับมากินอีกเพราะเราไม่มีแรง เราไม่เข้าใจโภชนาการที่ถูกต้อง พอไม่มีแรงเรากลับมา ทีนี้พอไอ้ตอนที่กลับมาเนี่ยแหละ ไอ้ภาพไก่เลือดของมันอะไรของมันมันยังขึ้นในหัวหนูดีอยู่ แต่ทุกคนจะกินไก่อะหนูดีต้องตัดออกไป ตัดความเชื่อมโยงว่าไก่เป็นสิ่งมีชีวิต ต้องตัดความเชื่อมโยงว่าไก่มันมีความรู้สึก ไก่มันมีเลือด ไก่มันมีลูก ไก่มันมีแม่ ไก่มันผูกพัน คือดีต้องตัดตรงนั้นออกไป แล้วดีก็กินไก่ได้ เพราะฉะนั้นดีต้องใช้ชีวิตแบบนั้นมาเรื่อยๆพี่ คือแบบอย่างเวลาอัวพูดแล้วแบบนี้ก็คือน้ำตาจะไหลจะแบบ คือตอนนี้มันเชื่อมโยงได้แล้วไง อย่างเมื่อก่อนเราขับรถผ่านรถหมูอ่ะ ก็เห็นหมูโดนมัดอะไรเงี้ย เราก็จำได้ว่าหมูมันมันมีความรู้สึกอ่ะ แต่เวลาจะกินหมู เวลาหนูซื้อกระดูกเล้งมาต้มหรืออะไรเงี้ย หนูต้องตัดเนื้อหมูออกจากหมูให้ได้ คือเหมือนต้อง suspension of belief ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะ หนูถึงสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ เพราะฉะนั้นหนูจะใช้ชีวิตเหมือนคนที่ในมุมนึงเรามีความรู้สึกให้สัตว์ แต่ในอีกมุมนึงเราก็ต้องกินสัตว์เหล่านั้น เราต้องตัด แล้วเราเหมือนต้องมีคนเป็นคนที่สร้างชีวิตขึ้นมาในโลกสองโลกอะพี่ โลกหนึ่งเราเป็นคนใจดีเรามีเมตตา แต่โลกหนึ่งตอนเราจะกินเขาเราต้องตัดออกจากกัน ซึ่งมันทำให้หนูเกิดความขัดแย้งลึกๆในตัวหนูอยู่ตลอด ว่าสรุปฉันเป็นคนประเภทไหน สรุปฉันเป็นคนใจดีหรือใจร้าย คือเราหาข้อสรุปให้ตัวเราเองไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องกินเนื้อสัตว์ เพราะเราเชื่อมโยงคำว่าเนื้อสัตว์กับโปรตีน แต่ในวันที่หนูเรียนรู้ว่าหนูสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่หนูไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ มันเป็นจุดที่ทำให้หนูไม่กลัวที่จะไม่กินเนื้อสัตว์ นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของหนูพี่ว่า เออแบบมันมีผลต่อจิตใจหนู และในที่สุดสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ในที่สุด finally หนูดีก็สามารถมีชีวิตในแบบที่หนูดีอะตามความเชื่อของหนูได้ ก็คือหนูไม่ได้อยากทำร้ายสัตว์ แต่อันนี้ไม่ได้อยากพูดเยอะ เพราะเราก็บางทีเราก็ยังกินใช่ไหมคะ ไปกินกับเพื่อนเราก็ยังกินอยู่บ้างอะไรบ้าง แต่ทุกหนที่เรากินอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเรา enjoy สุดๆ เหมือนสมัยก่อน เราไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นเนาะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นดิไม่ได้เป็นวีแกนที่แบบฉันจะไม่กินเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์จนตาย แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของชีวิตหนูดีอะหนูดีสามารถใช้ชีวิตตามความเชื่อได้ แล้วหนูดีเหมือนที่ฝรั่งเขาพูดว่าแบบวันที่ you อะ what you believe in and your actions and your words are the same อะ you are a happy person หนูเข้าใจแล้วว่าเมื่อสิ่งที่เราเชื่อเราคิด สิ่งที่เราพูดออกมา แล้วสิ่งที่เราทำอะมันเป็นสิ่งเดียวกันทั้งหมดอะความสุขมันเกิดขึ้นในใจ ทุกมื้อที่หนูไม่กินอะไรจากสัตว์ความสุขเกิดในใจหนู เพราะหนูก็ไม่ได้อยากทำร้ายเขา นึกภาพออกไหมคะ เนี่ยคือสิ่งความมันเลยเกิดอิสรภาพทางใจขึ้นมา แล้วหนูก็เลยได้รับความสุขจากตรงนั้น มันไม่ใช่แค่ว่ากินพืชแล้วมันหล่อเลี้ยงร่างกายหนูอย่างเดียว แต่การกินพืชอะเหมือนมันแบบหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณหนูด้วย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนู ทางฝั่งพี่เป็นยังไงบ้าง
คือสำหรับพี่อะครับพี่คือรับรู้ด้วยตัวเองเลยก็คือการเปรียบเทียบระหว่างร่างกายของเราเนี่ยตอนทาน plant based กับตอนที่เราไปทานหันกลับไปทานเนื้อสัตว์นะคือมันชัดเจนมากว่าการทาน plant based มาเนี่ยเป็นระยะหนึ่งเนี่ยความรู้สึกบนร่างกายเรารู้สึกสบายกว่าเยอะมากเมื่อไหร่ที่กลับไปทานเนื้อสัตว์ใหม่มันรู้สึกอึนมันรู้สึกแน่นมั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 นไม่ pleasurable มันไม่มัน มันไม่รู้สึกดีอะครับ มันก็เลยมันเป็นการบังคับ โดยอัตโนมัติเลยว่าเอ้ยเราอยากกลับมาทานพืชให้มากขึ้นเราอยากกลับมาทาน plant-based เมื่อไหร่รู้เลยครับเมื่อไหร่ที่มื้อนั้นไปกินเนื้อสัตว์เยอะขึ้นหน่อยหรืออาหารทะเลเยอะขึ้นหน่อยอะวันรุ่งขึ้นกลับมาร้องขอ อาหารเน้นพืชเหมือนเดิม เอ่อมันก็เลยเหมือนเป็นการ control ไปในตัวว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราอยากจะทานพืชมากขึ้นบ่อยขึ้นนานขึ้นแล้วก็ เนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่า craving หรืออะไรเงี้ยน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยมันก็มี pace ของตัวเองอย่างของหนูดีเนี่ยสามารถทำได้เลยแต่สำหรับ เอ่อผมว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันของผมผมอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆไปหน่อยก็เลยอยากจะแนะนำว่าแต่ละคนมีเวลาและมีวิธีในการของตัวเองก็คืออย่าไปบังคับ คนที่ เนาะคนที่อาจจะอยู่กับเราหรือเป็นแฟนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับว่าคุณจะต้องทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ในเพสเดียวกับเราอะครับอืม
ใช่หนูดีว่าอันนี้อยากฝากไปถึงผู้หญิงนะคะก็คือว่าร่างกายผู้ชายอ่ะเขากินอาหารในปริมาณที่มากกว่าเราอันนี้เราห้ามไม่ได้เลยเพราะว่าโครงสร้างมันต่างกันตัวหนูดีเล็กกว่าพี่โพเนาะประมาณน้ำหนักดีน้อยกว่าพี่โพเกือบครึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่อะไรที่ดีกินแล้วรู้สึกอิ่มพี่โพเขาจะอิ่มเหมือนหนูดีเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เขากินให้อิ่มคือคนที่ต้องหิวโหยตลอดเนี่ยมันจะหงุดหงิดง่ายเขาอยากกินอะไรให้อิ่มเขาก็ให้เขากินไปนะคะแล้วก็ในมุมของหนูดีเนี่ยเวลาพี่โพพูดอย่างบางทีหนูดีอ่ะโอ้หนูดีนะทำอาหารตั้งใจมาเสิร์ฟแทบตายนะพอให้พี่โพกินเข้าไปนะคำแรกนางพูดว่าโอ้ทำไมมันไม่ใช่กุ้งอย่างเงี้ยหนูดีก็แบบโอเคก็ใช่มันไม่ใช่กุ้งอ่ะขอโทษทีแล้วบางทีพี่โพนั่งกินอาหาร plant-based ที่หนูดีทำเสิร์ฟมันไปเห็นเขาเล่นมือถืออย่างเงี้ยคือเขาดูอะไรรู้ไหมเขาดูแบบแพกุ้งแพปูอะไรเงี้ยที่เขาแบบจะสั่งกุ้งสั่งปูมากินคือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราไม่มีปัญหาอะไรเพราะเรารู้ว่าเขาชอบเนาะแล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วมันก็จะมีกุ้งมีปูมาส่งที่บ้านเขาจริงๆเนาะเขาก็นั่งกินแต่ที่หนูดีขำมากคือมีอยู่วันนึงใช่ไหมแล้วแบบวันนั้นน่ะดิก็ทำอาหาร plant-based ให้พี่โพกินปรากฏว่ากุ้งปูมาถึงน่ะตอนเย็นน่ะพี่โพก็กินกุ้งกับปูตอนเย็นไปเนาะวันนั้นมีไข่หมึกมีอะไรด้วยโอ้เขาก็โหลดกินไปแล้วเขาก็ไปนั่งวิปัสสนาของเขาเสร็จแล้วว่าวันถัดมาพี่โพก็มาบอกหนูดีบอกว่าเขานอนหลับไม่สบายเลยเขาแบบคือรู้สึกไม่ดีแล้วเขารู้สึกเขาหลับไม่ดีใช่ไหมซึ่งปกติพี่โพเป็นคนมีบุญมากคือหลับดีแต่คืนนั้นคือเขารู้สึกเขาหลับไม่ดีเสร็จแล้วอะวันถัดมาเขาก็บอกว่าเออหนูดีวันนี้ก็คือพี่อยากจะขออาหาร plant based กินพี่อยากกินพืชพี่ต้องหยุดซีฟู้ดอีกนานๆเลยเพราะว่าคือมันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าพอนอนไม่มีคุณภาพเนี่ยมันส่งผลเสียไปทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่พี่ก็แบบว่ากลับมาซบอก plant based
<laughs> ใช่เนาะ อืม ก็จริงด้วยเนาะก็ ตั้งแต่วันนั้นเพราะมันมันไม่ใช่ครั้งเดียวที่เกิดขึ้นแบบนี้ นะมันมันเกิดขึ้นหลายหนมาก ทั้งบางครั้งอาจจะมีคนซื้ออาหารที่มีเนื้อสัตว์มาฝากแล้วก็เกรงใจเขานะไม่อยากจะปฏิเสธหรือไม่อยากจะเอาไปทิ้งหรืออะไรเราก็ทานได้เนาะแล้วก็เราก็ทานไปแล้วแต่ละครั้งมันก็รู้สึกเลยว่า ความรู้สึกหลังจากที่เราทานเนื้อสัตว์ไป มันไม่ได้รู้สึกเบาสบายแล้วก็นอนหลับสบายเหมือนกับช่วงที่เราทานเน้นพืช นะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าช่วงหลังๆก็คือมันมันไม่ค่อยตื่นเต้นกับการที่จะสั่งกุ้งสั่งปูอะไรมาทานเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเรารู้ว่า ในที่สุดก็ต้องกลับมาซบอก plant based ใหม่นะแล้วทานบัตรทานผักทาน เอ่อเน้นพืชให้มากขึ้นนะมันร่างกายมันรู้สึกว่ามัน optimum ที่สุดแล้วครับ